ตัวของ Ayaka นั้นชอบนักเดินทางจริง ๆ หรือเปล่า ผมขอเวลาทุกคนแค่ไม่กี่นาที แล้วผมจะมาเล่าให้ฟังกันครับ โดยเมื่อย้อนกลับไปตอน quest ของ Ayaka เนี่ย ตัวของน้องได้เชิญ traveler ออกไปตามหาผู้หญิงคนหนึ่งครับ ที่ชื่อว่าซึบากิ และในช่วงที่ออกไปตามหาผู้หญิงคนนั้นเนี่ย ก็เป็นช่วงที่อินาซึมะกำลังจะจัดงานเทศกาลพอดีครับ โดยนักเดินทางเนี่ยก็ชวน Ayaka ไปงานเทศกาลด้วยกัน แต่ว่าน้อง Ayaka ก็ได้ปฏิเสธไป แต่ในขณะที่ทั้งสองคนนั้นยืนอยู่ที่ร้านของคุณโอกุระที่เป็นร้านตัดชุดกิโมโน Ayaka ก็ได้ส่งแบบกิโมโนที่เธอต้องการให้คุณโอกุระไป แล้วก็ไหว้วานให้คุณโอกุระเนี่ยทำของบางอย่างให้เธอหน่อย โดยไอของที่ว่าเนี่ยนักเดินทางไม่รู้นะครับว่า Ayaka ขออะไรไป และหลังจากที่ทั้งสองคนไปตามหาดอกไม้ตามเนื้อเรื่องแล้วเอาไปให้ร้านตัดชุดเสร็จแล้วเนี่ยทั้งสองคนก็ได้ไปนั่งรอในร้านอาหารแห่งหนึ่งที่อินาซึมะครับ แต่ Ayaka เนี่ยได้ขอตัวออกไปทำธุระก่อน โดยตอนที่ Ayaka ออกไปทำธุระเนี่ยนักเดินทางได้รู้เรื่องเกี่ยวกับ Ayaka เยอะมากเลยครับ จากคุณเจ้าของร้านขายอาหาร โดยสรุปสั้นๆเลยก็คือน้อง Ayaka เนี่ยเมื่อก่อนเป็นคนที่ไม่มีเพื่อนเลย เพราะว่าตัวของนางเนี่ยทั้งสวยงามทั้งสมบูรณ์แบบเป็นคุณหนูที่น่ายกย่อง ตอนเด็กๆก็เลยไม่ค่อยมีคนมาเล่นด้วยสักเท่าไหร่ครับ และหลังจากที่คุณเจ้าของร้านพูดเสร็จเนี่ยน้อง Ayaka ก็ได้เดินกลับมา พร้อมกับของอะไรบางอย่างที่อยู่ในมือ โดยของสิ่งนั้นเนี่ยก็คือปิ่นปักผมที่ Ayaka ไหว้วานให้คุณโอกุระทำขึ้นมา แล้ว Ayaka ก็ได้เอาปิ่นปักผมอันนี้ให้ตัว traveler ไปครับ เป็นสิ่งของแทนใจที่จะทำให้ traveler เนี่ยไม่ลืมตัวของเธอนั่นเอง และหลังจากที่จบ quest ตามหาคุณซึบากิแล้วเนี่ย Ayaka นั้นก็ได้ยอมไปงานเทศกาลกับนักเดินทางครับ โดยในงานเทศกาลเนี่ยทั้งสองคนก็ได้เขียนแผ่นไม้ขอพรไปครับ Ayaka นั้นได้ขอพรไปว่าขอให้ชาวเมืองอินาซุมะเนี่ยมีแต่ความสงบสุข แต่ในขณะที่ตัวของนักเดินทางนั้นได้ขอให้ตัวของเขานั้นเจอกับน้องสาว และ Ayaka ก็รู้ดีครับว่าตัวของเธอกับนักเดินทางเนี่ยมีความปรารถนาที่ไม่เหมือนกัน จึงไม่สามารถอยู่ด้วยกันตลอดไปได้ โดยเมื่อจบงานเทศกาลแล้วเนี่ย Ayaka ก็ได้ถามตัวนักเดินทางอีกครั้งครับว่าจะออกไปตามหาน้องสาวจริงๆใช่ไหม นักเดินทางก็ตอบ Ayaka ไปแบบมุ่งมั่นเลยครับว่ายังไงตัวของเขาเนี่ยก็ต้องตามหาน้องสาวให้เจอ ตัวของ Ayaka ก็ได้แต่ครุ่นคิดแล้วก็ทำใจยอมรับครับ แล้วก็เอาใจช่วยนักเดินทางในฐานะเพื่อน และก่อนที่ทั้งสองคนจะจากลากันเนี่ย Ayaka ก็ได้ขอให้นักเดินทางเนี่ยมาดูเธอเต้นระบำเป็นครั้งสุดท้าย เพื่อที่จะให้นักเดินทางนั้นไม่ลืมเธอและจดจำเธอตลอดไป และปิ่นปักผมที่ Ayaka มอบให้นักเดินทางนั้นมันมีความหมายอยู่ครับ อันนี้ผมอยากให้ทุกคนลองเอาไป search ดูนะครับว่าปิ่นปักผมเนี่ยความหมายในภาษาจีนมันคืออะไร แล้วทุกคนจะรู้เลยครับว่าน้อง Ayaka นั้นรู้สึกยังไงกับนักเดินทางกันแน่